ครับ รีวิวการ์ดจอ พี หนึ่งศูนย์สี่ แปดจิก เทียบเท่า หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ห่างกันนิดหน่อย เปอร์เซ็นต์นิดเดียวนะครับ มารันที่ Resident Evil สาม Remake นะครับ วิ่ง หกสิบ เอฟ พี เอส เลย การ์ดก็โหลดอยู่ เก้าสิบ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เป็นธรรมดานะครับ โอเค ก็อยู่ที่ระดับเล่นได้เลื่อนๆเลยนะครับ เอฟ พี เอส ในการปรับนะครับ ก็จริงๆก็เป็นตามของระบบเนาะ แรมยังเหลืออยู่นะครับ DirectX สิบสอง Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส เปิด VSync เอ เอฟ เอ็กซ์ เอ High หมดนะครับ มี Volume อันนี้ตามระบบของเกมนะครับที่เซตมา ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังเอาเรื่องอยู่นะครับ สายสายสายเพื่อเราถ่ายคอนเทนต์เพื่อทางบ้านดูในมือถือนะครับ จะได้ดูง่ายๆ เป็นแนวเดียว แต่แค่ภาพอาจจะไม่เต็มจอเฉยจิววันไทยโอ้เธอสาวเธอสวยอยู่เลยนี่คือฉากเริ่มเกมนะครับ ก็ชุดนี้จะเป็นชุด Core ไอ ห้า Gen หก หกพันห้าร้อย นะครับ การ์ดจอเป็น NVIDIA พี หนึ่งศูนย์สี่ แปดจิก นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวต่างๆ จะมี เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี สองห้าหก จิก นะครับ แล้วก็ Hard Disk หนึ่งเทอีกหนึ่งลูก แล้วก็ Power Supply โอ ซี แซด เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทสายคัสตอมได้นะครับ อืม เดี๋ยวเคสเป็นปิดอะคริลิกมีพัดลมให้ สามตัวนะครับ มี ดี วี ดี หลอกๆไว้หนึ่งตัวนะครับ ผมจะทำอะไรวะ อ๋อ เปิดไฟ เปิดอะไรก่อน เพราะเกมมันจะบังคับให้เราเดินไปยังห้องน้ำอีกทีนึงเพื่อไปดูรูปร่าง เรายังไม่ซี่ไงแก ตอนนี้เราจะมาอยู่ในชุดของคุณวาเลนไทน์กัน แต่ผมปรับภาพอีกหน่อยดีกว่า นี่ก็เป็นปกติของคุณวาเลนไทน์ละ ใส่เสื้อสีฟ้าน่ารัก โอเค แต่ปรับภาพไปก่อนละกัน brightness ค่อนข้างเยอะ ทำให้สีมันสว่างไปโอเค September ยี่สิบแปด Raccoon City ต้องมาเกิดการเอาเบรกนะครับ แล้วเขาก็จะมีเพื่อนโทรมาเตือน ซึ่ง แบรดเป็นคนเตือนเรานั่นเอง เขาก็จะบอกว่าไม่มีเวลาอะไรอธิบายแล้วละ รีบหนีมาซะ แต่ก็ไม่ทัน เจอพี่เนเราตามถึงที่ ดูโคตรเท่เลย มันอาจจะไม่เหมือนต้นฉบับ แต่ก็เท่เหมือนเดิม ใส่เขาเรียกถังขยะ ถุงขยะพันตัว อื้อหือ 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 ยิงไม่เข้า โดนจับหักขนาดนี้คนธรรมดาน่าจะซีมองเท่งได้สบายเลยนะ แต่ว่าเขาอยู่ในช่วงที่กลายพันธุ์ไปแล้ว จิวมีเชื้อนะครับ หมายถึงว่าได้รับเชื้อแล้วก็ได้รับแอนติบอดีไปแล้ว รอบหนึ่ง และยิ่งภาคห้ายิ่งได้อะไรต่อเวสเกอร์อีก ยิ่งโหดไปเรื่อย ไม่แก่ไม่เฒ่าเลยทีนี้ อื้อหือ ไป โอ้โหก็จะเป็นสภาพเมืองอัลเบกนะครับ ให้ดูเมืองก่อน นี่ เล่นมือเดียว ยากหน่อย เพื่อการ record วันนี้ไม่ได้เอาตัวรัดมา จึ๊บ มา พี่นีมีหนวดด้วย สาย Tentacle น่าจะชอบ จับ หินปาดหนวดชืบเขาให้ ไปเอวิ่ง โอ้โหระเบิดทะลุประตู โดนหันนี้ สีมองเท่งได้สบาย โอ้โหพี่เนจับปวดหัวอีกแล้วบีบแล้วโยนเข้าไปในกองไฟโดนขนาดนี้แผลไหม้ไปหมดแล้ว ไม่น่ารอด อือหือต่อยพื้นยุบอีกแล้ว รอดเฉยตกขนาดนี้จุกบ้างแหละ อือหือเอาหินใส่อีกเอาวิ่งเอวิ่งทีนี้เอา เออเอา เออ แกล้งสะดุดล้มเอาหินใส่สักทีได้ไหม เออ ปากเขาให้ รอด โอ้โห ขนาดเปิดเกมยังรอดได้ขนาดนี้ ยอดมนุษย์สุดๆแต่ว่า main character ตัวเองเนาะ <laughs> อะไรวะแบบว่า ภารกิจ ออกจาก เมืองนะครับ ก็จะเจอเพื่อนของเราแบรดที่โทรมาเตือนก่อนหน้านี้ บอกว่าโอเคหรือเปล่า ใช่ มันโคตรแย่เลย เราจะได้ชมบรรยากาศ Raccoon City ที่กำลัง outbreak ในช่วงแรกนะครับ ก่อนที่ ภาคสองจะมาทางไอทางลีออนกับแคร์เนาะจะมา นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเรื่อง outbreak ได้เห็นชมเมืองที่ยังมีผู้คนและก็มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ นะครับ ประมาณนี้ เรา test ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรามาดูสเปคกันหน่อยดีกว่า อีกหน่อยนึงก่อนปิดคลิป นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็น ซี พี ยู ไอ ห้า หกพันห้าร้อย สี่ core สี่ thread แรม สิบหก จิกแถวเดียว แบบนี้เลย สบายๆ ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทหนึ่งลูกนะครับ เอส เอส ดี สองร้อยหก จิก list สามพัน เลย นะครับ แล้วก็มี on board เป็น เอช ดี Graphics ห้าสามศูนย์ แล้วก็ตัวนี้ก็อาจเป็น on board เหมือนกัน แต่เป็นการ์ดจอแยก NVIDIA พี หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งร้อยแปด จิก นะครับ โอเค ประมาณนี้ เล่นเกมก็เอาไปเล่นได้ พอได้เลย ในงบไม่เกินไอ้การ์ดเนี่ย ก็ไม่เกิน สองพัน เนาะ เล่นเกมได้สามพัดลมสวยๆนะครับ นี่เลย สเปคเขาก็จะประมาณนี้ จะลองโหลดแป๊บนึง โอเค ถ้ายังไงท่านใดสนใจการ์ดตัวนี้ที่กำลังหาจับจองอยู่แล้ว อยากจะหามาเล่นบ้าง อยากจะประดับบ้าง หรือไปเจออะไรมานะครับ ก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เนาะ สำหรับวันนี้ พอกันเท่านี้ก่อนแล้วกัน เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ